แม่แตงโมแฉยับอัจฉริยะชอบด่าข่มขู่แม่และไม่มีหลักฐานตามที่โม้ไว้ เรียกได้ว่ากำลังโต้ตอบไปมาอย่างดุเดือดสำหรับฝั่งของนายอัจฉริยะและฝั่งของนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมซึ่งล่าสุดคุณแม่โทรหาทนายเดชาและเล่าเรื่องที่ขัดใจที่สุดหลังไปอยู่กับฝั่งนายอัจฉริยะคุณแม่แตงโมบอกว่าแม่บอกว่าเพิ่งรู้ความจริงว่านายอัจฉริยะไม่ใช่ทนายความและขัดใจที่สุดคือนายอัจฉริยะไม่มีหลักฐานตามที่คุยโม้ไว้จริงว่ารู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเห็นภาพตอนเอามีดกรีดขาโดยแม่ขอดูเท่าไหร่ก็ไม่ยอมให้ดูสิ่งที่เอาให้ดูมีแต่คลิปวงจรปิดเก่าๆที่แม่เคยเห็นหมดแล้วนอกจากนี้นายอัจฉริยะยังชอบข่มขู่ด่าแม่และยังไปฟ้องตรงต่อศาลโดยที่แม่ไม่ยินยอมคุณแม่บอกด้วยว่าที่ผ่านมารู้สึกเสียค่าโง่หลงทางหลงผิดไม่น่าไปเชื่อนายอัจฉริยะและสสเต้แต่หลังจากนี้ไม่เอาแล้วและคุณแม่บอกว่าจะขอเก็บตัวสักพักเพราะก่อนหน้านี้ทีมของนายอัจฉริยะกับสสเต้ชอบพาแม่ออกไปแถลงข่าวจนแม่เหนื่อยมากซึ่งล่าสุดทางด้านของทนายเดชาได้เผยความจริงล่าสุดว่าแม่แตงโมได้ทนายความคนใหม่แล้วคือนายชนบทสุภศรีซึ่งเป็นทนายความที่อาวุโสพร้อมกับมีประสบการณ์โดยเหตุผลที่เลือกทนายคนดังกล่าวนั้นเนื่องจากเป็นทนายความจริงส่วนกับตนเองนั้นทนายเดชายืนยันว่าหากแม่มาขอให้ช่วยเป็นทนายความให้อีกครั้งตนเองก็ไม่เอาแล้วไม่มีความประสงค์ที่จะทำขอเป็นแค่เพื่อนกันแค่คิดถึงกันก็พอและแม่พนิดาก็บอกว่ากำลังปรึกษากับทนายชนบทว่าจะดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะด้วยเช่นกันขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ